8พิกัดจุดเช็คอินกาญจนบุรีนะครับกับ 2 วัน 1 คืนเนี่ยไปตามกันได้เลย ที่แรกนะครับน้ำตกไทรโยคน้อย ที่นี่นะครับเดินแค่แป๊บเดียวก็เจอน้ำตกสวยๆแบบนี้เลย ที่ต่อไปซาฟารีพาร์คกาญจนบุรี ที่นี่ค่าเข้าแค่ 200 บาทนะครับจะขับรถเข้าไปใน park เองหรือว่าจะนั่งรถบัสแบบนี้ก็ได้ ระหว่างทางมีน้องมาต้อนรับเยอะแยะเลยทุกคนคาเฟ่ในส่วนเขียวๆแบบนี้นะครับที่มาเบอรี่เมโลแล้วบรรยากาศที่นี่คือฮิวใจมากเป็นคาเฟ่ที่ถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยกินพักที่โมนาสริเวอร์แควกาญจนบุรีเป็นที่พักที่ดีไซน์เก๋และเท่มากทุกคนห้องของที่นี่นะครับจะเห็นสระว่ายน้ำตรงกลางแบบนี้เลย มากาญจนบุรีไม่ไปสะพานข้ามแม่น้ำแควเป็นไปไม่ได้ The Village Farm to Cafe คาเฟ่ที่บรรยากาศดีมาก มีทั้งกาแฟแล้วก็อาหารเครื่องดื่มมีครบเลย กินเสร็จก็ไปเดินในสวนไผ่ญี่ปุ่นแบบนี้มุมนี้คือเกาหลีเกาใจเวอร์มองวิวทุ่งดอกไม้กว้างๆแบบนี้เลย น้องๆห่านสุดน่ารักมา say hello กลับแวะทำบุญที่วัดถ้ำเสือ วัดสวยที่มีวิวทุ่งนากว้างๆแบบนี้ สวยอลังการมากๆจริงๆอ่ะทุกคน ปิดท้ายที่มีนาคาเฟ่ คาเฟ่กลางทุ่งนาที่เห็นวิววัดถ้ำเสือบรรยากาศคือดีมากจริงๆอ่ะทุกคน ตอนที่กิดไปคือหลังฝนตกเลยเขียวสบายตาสุดๆ คิดว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดใกล้กรุงเทพนะครับที่ใครกำลังหาทริปสั้นๆเนี่ย2วัน 1 คืนเนี่ยกำลังดีเลยทุกคน กด save คลิปนี้แล้วไปตามกันได้เลยครับผม